สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ลุงต้นกับบ่าวโน้ตมาเจอกันอีกแล้วนะอาจจะลุกแปลกไปนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับนะพวกเรากำลังจะไปงานนะครับไหลเรือไฟนะวันนี้เป็นวันไหลใหญ่ของงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะครับผมซึ่งวันนี้หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สองร้อยสิบของเรานะครับก็ได้รับเกียรตินะครับได้ไปเล่นดนตรีนะครับที่งานตุ้มโฮมพาแรงนะครับของจังหวัดนครพนมนี่เองนะครับซึ่งการเข้าออกก็จะยากนิดนึงเพราะว่ามีการปิดเส้นทางนะครับผมก็เลยต้องรีบนะครับที่จะไป จะเตรียมของนิดนึงนะครับวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับจะพา เพื่อนๆทุกคนนะครับไปดูกันว่า ในหนึ่งวันที่เราไปงานทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามกันไปเลยครับเชิญครับผม อุ้ยสวัสดีครับไปไหนกันเอ่ย ไปไหนกันนี่ไปเที่ยวแต่เช้าเลยนะโอเคไปร้องเพลงด้วยไหม ร้องเพลงกับลุงได้ปะ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
จะเอาหนูไปแล้วด้วยเหรอ
เออไปไหม <laughs> ร้อยเก้าสิบบาทครับ เสื้อใหม่ครับถอยใหม่ร้อยเก้าสิบบาท ลาซาด้าครับลาซาด้า พร้อมไหมครับหัวหน้า พร้อมนะฮะ สุดยอด
ส้มแน่นอนครับวันนี้
ส้มแน่นอน นี่มือแซกของเราครับ
กินพริกมึงกินมะนาวเหรอส้มนะครับ
อันนี้มือ percussion นะฮะ
มือชิ่งมือชิ่ง
มือมือฉิ่งมือฉิ่งนะฮะเนี่ย
ชิงฉับกับ
สุดยอดแล้วตีตีฉิ่งค่อมด้วยนี่คนนี้ขอบคุณครับ
แย่ละขอบครับ
ตอนนี้เรามาถึงเส้นริมแม่น้ำโขงนะครับที่เราเห็นอยู่ก็คือ เอ่อเป็น เรือไฟนะครับที่เขาสร้างกันซึ่งจะไหลในวันนี้แหละปูลำนี้สูงมากเลยนะ เห็นเขาว่ามันสูงถึงประมาณตึกเจ็ดแปดชั้นเลยนะ ถึงไหม
ไม่ถึง
ห้าชั้น
สามสี่ห้าชั้นเอง
ห้าชั้นได้ไหม
น่าจะน่าไอ้ลำนี้น่าจะได้ผมว่า
เออลำเนี้ย
สี่สิบ
สามสี่สิบเมตรนะลำเนี้ยน่าจะห้าชั้นได้อย่างต่ำๆนะ เออ วันนี้เป็นเรือไฟของแต่ละอำเภอนะที่จะ ทำการไหลในวันนี้ จะมีการแข่งขันสองประเภทก็คือประเภทสวยงามนะกับประเภท ความคิดสร้างสรรค์นะครับซึ่ง จะมี โอ้โหลำนี้ใหญ่มากอ่ะ โคตรยาวอ่ะ
โอ้ยาว ทรงดีกว่านะ
เออลำนี้สวยมากเลยใหญ่มากเลย
ทรงทรงดีกว่าลำนู้นนะ
ใช่ใช่ เนี่ยจะมีเรือไฟของ ทั้ง สิบสอง อำเภอของจังหวัดนครพนมของเรานะครับ ที่อาจจะมาทำการไหลในวันนี้นะครับ แต่ละลำก็เห็นไหมเห็นคนตัวนิดเดียวเองเห็นไหม เนี่ย ดูนะดูคนตัวนิดเดียวเองเห็นไหม ดูกับเทียบกับความสูงของ เรือแต่ละลำ แต่ <laughs> ลำนี้เล็กจังเลยอ่ะ ดูนะ
ลำนี้เรียกว่าลำโชว์ป่ะพี่
ของอะไรอ่ะ อำเภอวังยาง
อ๋อเล็กดาวอำเภอ
อำเภอวังยางเล็กแต่อ๋อเล็กตามขนาดอำเภอฮะ
อำเภออำเภออยู่ไกล
อำเภอ
กฎหมายมาไม่ถึง
อ่าก็มันมันก็มีส่วนนะการที่อำเภออยู่ไกลมันทำให้การเดินทางมาอ่าจัดการเกี่ยวกับระบบการ ทำเรือนะครับก็
เออไหนสุดตามมันจะแซ่บ
อุ๊ย
ที่ยังใหญ่
ลำนี้บนเริ่มเลยอ่ะ
ใหญ่สุดแล้วเนี่ย ในอำเภอเมือง
นี่
ใหญ่สุดแล้วเนี่ยอำเภอเมืองเนี่ย
ลำนี้ลำนี้แค่โครงก็สวยแล้วอ่ะ
เออ ยี่ลำนี้โคตรใหญ่อ่ะ
โอ้โหลำนี้
พระเจ้า
ห้าสิบเมตรได้มั้ง
เล่นใหญ่ยิ่งไหเลย
อูลำนี้แม่งเนี่ยเอาแชมป์ไปเหอะถ้าจะขนาดเนี้ย
อำเภอไหนเนี่ย
อุ้ยบันไดด้วยอ่ะ
อำเภอไหน อำเภอไหนเนี่ย
อำเภออะไรวะ
ไม่รู้มันไม่ติด
ธาตุพนมธาตุพนม
ท่าพนม อำเภอท่าพนมนะครับโอ้โหเอาแชมป์ไปเหอะโอ้ดูซุ้มเนี่ย แม่งกินอำเภออื่นเขาขาดเลยอ่ะ ถ้าจะอย่างนี้เอาแชมป์ไปเถอะ แล้วดูเทียบกับลำนี้ <laughs> ข้างๆกันซะด้วย ลำนี้ลำโชว์ปะเนี่ย
แบบใหญ่จัดเลย
เข้าร่วม
อันนี้น่าจะโชว์นี่
เข้าร่วมเข้าร่วม
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบนะสองลำนี้
เดี๋ยวโชว์เนี่ยแค่ลายแค่ลายก็นี่แล้วเนี่ย
ลายสุวรรณหงส์
เรือโชว์ นี่ไงเรือโชว์นี่นี่เขาบอกแล้วเรือโชว์นี่ สถานที่ของสร้างเรือไฟประจำปีนี่ เรือโชว์ เรือไฟโบราณ ตรงนี้จะเป็นพระธาตุจำลองนะครับทั้งแปดพระธาตุนะครับซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดต่างๆซึ่งมีทั้งเจ็ดวันบวกกับ พระธาตุประจำวันพุธกลางคืนนะครับ อีกหนึ่งนะครับเป็นแปดพระธาตุทั้งหมดซึ่งสายมูนะสายมูต้องเข้าแล้วแหละจังหวะนี้
นี่ไง
นี่ตรงที่เราจะเล่นนะครับก็คือ ตุ้มโฮมงานตุ้มโฮมพาข้าวแรง
แต่วิวแต่วิวแม่งดีจัด
อของ จังหวัดนครพนมนะตรงนี้ ถือว่าวิวดีนะคือเรือออกมาเจอเลยนะ
ใช่
ฝากนะครับ ความตั้งใจของคนเรานะฮะ อย่าพยายามมาทำงานนะฮะเป๋มาเลยนะ ตะปูก็มีอยู่ของมันดีๆไปเหยียบได้ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ที่เราจะเล่นแล้วนะครับก็คือลานตะวันเบิกฟ้าของ จังหวัดนครพนมซึ่งดูทิวทัศน์ก่อน นี่เป็นไง นี่คือสถานที่ที่เราจะมาเล่นวันนี้นะครับผม เห็นไหม เรือไฟนะครับเรือไฟนะจะออกจากที่จอดจุดจอดตรงนี้เนาะเห็นไหม แล้วก็ไหลมาตามน้ำตรงนี้จะเป็นจุดแรกที่ได้เห็นเรือไฟ นะครับซึ่งจะไหลวันนี้ทั้งสิบสองลำไหลใหญ่เลยวันนี้อ่าเดี๋ยวรอดูกันตอนเย็นว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ครับ ทีมงานพร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมมากวันนี้พร้อมสู้พร้อมลุย
มา มา มากี่โมงครับตอนนี้
เอ่อ
มาโมงครับ
มาแต่เก้าโมงครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย
พร้อมนะพร้อมนะวันนี้เออ
พร้อมพร้อมครับพร้อมครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผม มือคีย์บอร์ดพร้อมไหมครับ อันนี้เหมือนไม่ตื่นนอนนะ
ครับ ตั้งแต่เช้าเลย
บ้านยังพอ
แต่พอพอเด็ก สวนกุหลาบ
ส้มแน่นอนครับ
อะไรนะอันนี้ได้นอนได้นอนหรือยังครับ
แน่นอนแล้วบ้าง
ได้ได้นอนบ้าง
แน่นอนบ้าง
โอเคโอเคนอนบ้างนะสู้ๆนะครับสู้ๆสู้ๆ
ไปที่ชอบ
สิบห้าปี ไปน้ำเรา เสียดายเดียว เมืองของพี่ แสนเสียดายสู้เขาตัว เมืองเคยอยู่ เคยนอนต้องจอดจำลา
โอเคนะครับนักร้องนำ นักร้องน้องอีคิว
หาย บอกเลยหายไข้แล้ว
หายไข้เลยนะ
โอ้ดีขึ้นเยอะ
คือก่อนหน้านี้น้องอีคิวเนี่ยเป็นไข้มานะครับตอนที่เราซ้อมนะแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ
แย่เมื่อวานแย่เลย โอ้ดีขึ้นเยอะ
หายท้องเสียเนาะ
โอ้หายแล้ว
นี่คืนนี้คืนนี้พร้อมนะครับ
พร้อม
โอเค พร้อมอะไรนะ <laughs> โอเคไหมครับทีม ทีมนี้เอาอะไรอีกไหมครับ
ไม่โอเคครับเอากับข้าวครับ
เอากระเพาะ เราพร้อมแต่สิบโมงแล้วนะ
ใช่
เล่นสองทุ่ม
พร้อมแต่สิบโมงพร้อมแต่หกโมงมาเก้าโมงด้วย
ใช่ อันนี้มาตั้งมาตั้งเมื่อไหร่นะหกโมงครึ่งนะครับทีมงานเราพร้อมแต่หกโมงครึ่งนะฮะเล่นสองทุ่มแล้วสุดยอด ทีมงาน percussion โอเคไหมฮะ ข้างข้างหลังข้างล่างได้ยินชัดได้ยินชัดเลยได้ยินชัดแจ๋วเลย ผมตอนนี้พวกเรานะก็ ทำการ sound check เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเที่ยงตรงพอดีตอนนี้ เกือบเกือบเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินต้องหาที่อยู่ก่อนเพราะว่าเราเล่นกันตอนสองทุ่มนะตอนนี้เรามาเดินอยู่ที่เส้น ถนนคนเดินนะครับของจังหวัดนครพนมเราของเราซึ่งข้างหลังนะจะเป็นเส้นถนนคนเดินเย็นๆครับจะมีร้านค้ามาตั้งนะครับมากมายเลยนะเป็นถนนคนเดินนี่ตอนนี้ก็เริ่มมาตั้งแล้วเห็นปะ เออ เริ่มมาตั้งแล้ว นะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อนดีกว่านะครับตอนนี้เที่ยงตรงพอดีเลย
เดินเล่นเป็นนักท่องเที่ยวเลยเรา
เออ นี่เป็นนักท่องเที่ยวเลยกำลังหา เขาเรียกว่าคอนเทนต์นะ นี่อาจารย์โดมมือกีตาร์แล้วครับ โดนแดดไม่ได้ด้วยโดนแดดแล้วละลาย นี่ร้าน ร้านดังอยู่ช่วงหนึ่ง
เคยนี้ดังอยู่
ทางในทางที่ดีนะพี่
ครับ <laughs> ร้านดังอยู่ช่วงหนึ่งนะร้านนี้นะฮะอ่าร้านดังช่วงหนึ่ง นะครับ
ดังเขาเปิดเสียงดนตรีทุกวันนะ
ใช่ก็เปิดดังเปิดยิ่งวอลลุ่มเยอะยิ่งเสียงดังนะครับขอบคุณครับ
ใช่ ครับ
ขอบคุณพี่เจมส์บอลนะฮะ
ครับ
พี่เจมส์บอลนี่เป็นมือ แซก แซกมือหนึ่งนะเพราะมีคนเดียวนะฮะหมดแล้ว สุดท้ายแล้ว ไม่ใช่คนแซกด้วยจริงๆแล้ว
คนคลาริเน็ตครับ
เป็นคนคลาริเนต นะแล้วก็มาเปลี่ยนมาเป่าแซก ส่วนไอ้นี่
อ๋อผมเป็นคนใต้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เรื่องสักอย่างนะ เอาเกาะเกาะมาให้มันครบคนเฉยๆ
คนใต้ครับ ใช่ครับผมที่จริงผมเป็นตัวประกอบเฉย
เอามาเอามาให้มันวงมันครบว่าเออมันมันครบนะอะไรนี้เฉยๆไม่มีประโยชน์หรอกจริงแล้ว
ๆกลับแล้ว
อ่านี่เส้นเขาเรียกว่าถนนเป็นถนนเส้นเฟื่องนครนะครับ ถนนเฟื่องนครนะมีร้านค้า ต้องเส้นหอนาฬิกาน่ากินจังเลย สวัสดีครับผมนะฮะตัดภาพมาช่วงเย็นเลยนะหลังจากที่เราไปซ้อมมาแล้วเมื่อกี้นะก็มาตอนเย็นแล้ว
เราซ้อมกันมาเต็มที่เลยครับ
นี่เราซ้อมมาเต็มที่เลย
บอกได้เลยว่าเราเราซ้อมกันมาทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นซ้อมดนตรีนะครับ ซ้อมกินและสุดท้ายแล้วเราซ้อมดื่มน้ำเปล่า
แล้วจะออกสื่อออกสื่อได้ไหมอ่ะ
ซ้อมซ้อม
ดื่มซ้อมดื่มเฉยๆ
นะฮะก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเวทีแล้วนะตอนนี้เราอยู่หลังเวทีเนาะอย่างเวทีแล้วช่วงนี้ประมาณ เวลา หกโมงครึ่งเหรอ ทำไมมืดจัง หกโมงครึ่งเลยนะครับตอนนี้เรือไฟลำแรกเริ่มไหลแล้วนี่ เรือไฟลำแรกลำแรกไหลมาแล้วนะครับผมตอนนี้ จุดที่เราอยู่ตอนนี้ก็ดูเรือไฟได้สวยงามมากนี่กำลังเตรียมตัวนะเตรียมตัวที่จะขึ้นเวทีแล้วนะครับผมนะดูพนม
ไม่ไม่ใส่ใช่ไหม
ลื่นลื่น
อ่านะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่า วันนี้นะเราจะเล่นอะไรแสดงดนตรีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็รับกับเรือไฟที่กำลังไหลมาในช่วงนี้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังสวยงามมากเลยนะฮะแล้วก็ พระจันทร์วันนี้เต็มดวงเลยพระเจ้าสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรือไฟไหลมาตรงพระจันทร์เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับน่าจะเป็นช็อตที่สวยงามมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า บนเวทีนะครับเราจะแสดงอะไรให้ทุกท่านได้ดูกันในงาน พาตุ้มโฮมพาแรงกันครับในวันนี้ไปเจอกันข้างบนครับผม
สยาม มีอะไรหลุดไหม
เอ๊ะ ของแท้ว่ะ
ไม่หัก พี่ไม่ต้องพูดแบบนี้แต่ลำลำเล็กลำเล็กแต่เล่นเน็ตรู้ไง
เออลำลำลำเล็กแม่งเล่นใหญ่ว่ะ
ดูดิอุ้ยดูไม่หักหน้าอมหรือเปล่า นี่ไงมันมีตารางไหลอยู่
จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานและพระราชกรณียกิจของ สมเด็จพระราชวรปิตา
สิ่งใด เนื้อดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่นหัว ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยี ใต้ฝ่าธุลี ขอพี่ชีพแทน
เย็นลมเหมันผ่านพันอีกปีแล้วหนอ หลอกให้ลองรออีกหนาวปานใดเหลือคม แม้นพี่ไม่มานมัสการพระธาตุพนมขอเพียงฝากใจตามลมอย่าลืมสาว เรนู ชาติพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจากเทือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามสาวลงลอยล่องริมฝั่งโขงยามแลงไหมก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม
เป็นไงครับมือกีตาร์ครับเรียบร้อยนะงานวันนี้เรา
เรียบร้อยครับพี่เรียบร้อยครับ
อ่ะเรียบร้อยเนาะ
ร้อนมากครับวันนี้
อืมอากาศไม่เย็นเลยอ่ะ อ่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับงาน ไหลเรือไฟนะครับงานตุ้มตุ้มโฮมพาแรงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับงานประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้นะครับหมวดยางของเราก็กำลังเก็บของกันอยู่นะครับผม นะฮะ เหนื่อยกันไหมครับพี่ๆ เหนื่อยนะ เหนื่อยด้วยร้อนด้วยเนาะ นะครับก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับกับ งานตุ้มโฮมพาแลงของเราในค่ำคืนนี้นะครับผมนะก็กำลังเก็บของกันนะครับก็สำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็สามารถที่จะ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมแล้วก็มาติดตามกับพวกเราได้ในปีหน้านะครับสำหรับงานประเพณีไหลเรือไฟนะครับของจังหวัดนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีหน้าก็สามารถที่จะ ติดตามกันได้ปีนี้เราต้องขออนุญาตจากลากันไปก่อนนะครับในค่ำคืนนี้ขออนุญาตจากกันเลยแล้วก็กันบ๊ายบายแล้วเจอกันปีหน้าบ๊ายบาย